แทนสวัสดีค่ะ มาพบกับครัวนี้กับกองอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารหวานกันนั่นคือ สาคูไส้หมูนั่นเองนะคะทำแบบบ้านๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ก็เป็นกระเทียมนะคะ จะตำกระเทียมก่อน กระเทียมที่ตำจะแบ่งเป็นสองส่วนคือคืออะไรจ้าญี่ปุ่น
เอาเจียวไปราดหน้า แล้วก็ผัดเครื่อง
เอาไว้เจียวราดหน้านะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในการผัดกับเครื่อง แล้วก็ตำไปเลยจ้า อ่าตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแบ่งกระเทียมเป็นสองส่วน เอาออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อเอาไว้ไปเจียว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปทำเครื่องมันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามไปด้วยใส่พริกไทยดำตามลงไปนะคะ พริกไทยดำลงไปเลยพริกไทยดำก็ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ไม่ได้ใส่มากเสร็จแล้วก็ตามด้วยรากหอมผักชี
รากผักชีสามราก
สามราก สำหรับส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องมัน
เอาไว้ผัดเครื่อง
ต่อไปก็นำสาคูนะคะ มาแช่น้ำ ใส่แบบประมาณเหมือนเราจะหุงข้าวนะคะสำหรับสาคูนั้นเราก็ใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมได้นะคะ
ใส่เจน้ำให้หมดท่วมๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อืดขึ้นเอง
อ่ะใส่น้ำให้พอท่วม รออืด แล้วเราก็เอาถั่วลิสงมาคั่วกันก่อนนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่หอมๆแล้วก็ไปกระเทาะเปลือกออก ก็เตรียมเจียวกระเทียมรอไว้นะจ๊ะ แล้วก็เอาเครื่องมันลงไปผัดนะจ๊ะ ตามด้วยหมูสับลงไปคลุกกับเครื่องเลยจ้า อันนี้คือ อะไรนะป้าเรียกว่าอะไรอ่ะ
หัวไชโป๊หัวผักกาดหวาน
หัวไชโป๊ก็ประมาณสองร้อยกรัม หมูสับก็ประมาณสามร้อยกรัมประมาณนี้นะจ๊ะ
หอยนิดหน่อย
ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแดงประมาณแปดช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วก็เอาถั่ว มาตำให้ละเอียดนะจ๊ะ จริงๆถ้าใครมีถั่วป่นแล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านเราอะค่ะ คุณหญิงป้าเขาจะมีพิธีรีตองในการทำ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคั่วใหม่ๆ หรือว่ามาตำเลยมันจะหอมนะคะ มันเป็นสูตรเด็ดของคุณหญิงป้าเขานะคะ อันนี้ก็ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ เอาจนแห้งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แห้งมันจะปั้นไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยจ้า ถั่วอะไรนะ ถั่วป่นเหรอ ใช่ไหมคุณป้า
ถั่วป่น
อ่า
ใส่สุดท้ายสุด
อันนี้คือไส้ของตัวสาคูไส้หมูนะจ๊ะ ก็จะทำประมาณนี้ค่ะ สำหรับผู้ถ่ายนั้นก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำแบบนี้ แล้วเราก็มาปั้นไส้กันก่อนนะจ๊ะ เป็นกลมๆค่ะ
วางอย่างนี้น้ำมันทาข้าวมันจะได้ไม่ติด นี่ ทาน้ำมันนิดหน่อย โรยลงไป เอาให้มันมิดใส่ นี่ นี่แบบนี้
พอปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามานึ่งไว้ประมาณสิบนาทีจ้า ว้าว โอ้โห สุกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นยังไงบ้างคะ ไปค่ะเตรียมจานมาใส่เลย อ่าท่านผู้ชม แล้วเราก็จะไปหาผักมากินกับสาคูไส้หมูของเรานะคะนี่ญี่ปุ่นเตรียมจะเด็ดผักแล้ว อันไหนดีคะท่านผู้ชม อันไหนดี อันไหนดี โอ้ยเขียวๆแดงๆนะคะ ผักปลูกเองนะคะ ปลูกปลอดสารพิษ โอ้ย หนึ่งต้น เราใช้แค่สองต้นก็พอแล้วมั้งคุณป้า
สองต้นพอ
สองต้น ต่อไปสีแดง เรียกว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้นะ จำชื่อไม่ได้ ไม่รู้เลดโอ๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ รู้ว่ามันกินได้ก็พอแล้ว ไปเลยค่ะ เรามีผักกินแล้ว สุกเรียบร้อย อู้เราก็มาจัดใส่จานนะคะ เพื่อที่จะกินให้อร่อยอร่อยแล้วก็สวยงามอะไรอย่างนี้ค่ะ ราดด้วยกระเทียมเจียวไปเลยค่ะ และแล้วสาคูไส้หมูของเราก็พร้อมที่จะรับประทานและพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะคุณผู้ชมหมูหน้าตาน่าทานไหมคะ จะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเคยเป็นแม่ค้าขายมาก่อนนะคะ ก็เลยเอาวิธีการทำเนี่ยมาแชร์ให้ท่านผู้ชม เผื่อว่าอยากจะทำกินกันเองอยู่ที่บ้านนะคะ วิธีการก็จะเห็นแล้วว่าไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องจบคลิปแต่เท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามครัวนี้กับก้องให้กำลังใจญี่ปุ่นกับนานี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องสวัสดีสวีดัตค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ